สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผม Torinota และทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน Pokemon Go PVP กับรายการ Pokemon Regional Championship ฤดูกาล 2026 ที่มิลวอกีประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งคู่ที่ผมจะนำมาให้รับชมกันในวันนี้นั้น จะเป็นรอบชิงชนะเลิศแมตช์ reset ระหว่างเมทิโอฟาเรียสผู้ชนะจากสายบน เจอกับพานาฟผู้ท้าชิงจากสายล่างครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดู line up ทีมโปเกมอนของทั้งคู่กันก่อน โดยเริ่มจากเมทิโอฟาเรียสนำมาโดย คาแม็กซ์ กาลาสนิโก ชาโดกาลกะละ โทริเดฟ โอนิดิว และยูเรเดนครับ มาดู line up ทีมโปเกมอนของพานาฟกันบ้างนำมาโดยยูเรเดน ยามิคาราสึ ฟอเรทอส อาเมกา กาลาสนิโก และมักเกียวครับ และสำหรับกติกาการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ จะ PVP กันในโหมดเกตลีกและตัดสินกันแบบ Best of Five ถ้าหากใครชนะ 3 เกมได้ก่อนจะเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปครับ โอเคครับ ตอนนี้สัญญาณเกมแรกเริ่มขึ้นแล้ว เราไปดูพร้อมกันเลยครับ lead ส่งมาเป็นกาลาสนิโกเจอกับฟอเรทอส โปเกมอน 2 ตัวนี้เจอกันกาลาสนิโกได้เปรียบ ด้วยความที่กาลาสนิโกเป็นโปเกมอนประเภทผีทำให้ฟอเรทอสตีด้วยท่าเร็วไม่ค่อยเข้าครับ ทักทายก่อนด้วยท่า Night Shade โดนไปเลือดเหลือง พานับบอกไม่ไหว swift ส่งอาร์มาก้าลงมา แล้วเจอเคาน์เตอร์ด้วยคาแม็กซ์ครับ ตีสะสมเอจี้ กดท่า Hydro Cannon นี่ครับ มีหมวกคริสต์มาสอยู่บนหัวด้วย มาดู damage กัน โดนไปเลือดเหลือง เป็น turn ของอาร์เมก้าบ้างครับ กดท่าเอาคืน เป็นชาร์จที่รุนแรงของอาร์เมก้าครับ อัดไปเลือดเหลืองเหมือนกัน ตีสะสมเอจี้ กดท่า Hydro Cannon ยังแข็งใจไม่ใช้โล่ครับ โดนอัดไปยังทนไหว ตีสะสมเอจี้ กดท่าเอาคืนทิ้งท้าย เมทิโอฟาเรียสกดใช้โล่กันไว้ แล้วตีจนอาร์มาก้า KO โปเกมอนตัวถัดไปส่งมักเกียวลงมา เจอดักด้วยท่า Hydro Cannon จะเป็นท่าโจมตี super effect ครับ พานาฟกดใช้โล่ save เลือดเอาไว้ ตีสะสมเอจี้ กดท่าระเบิดโคนจากค่า HP ที่เหลือไม่น่าทนไหวครับคาแม็กซ์ KO โปเกมอนตัวถัดไปส่งกาลาสนิโกะลงมา ตีสะสมเอจี้ เป็นกาลาสนิโกะได้เปิดก่อนด้วยท่า Night Shade รอดู damage ครับ โดนลดเลือดไปก่อน ตีสะสมเอจี้ให้ได้เยอะๆ กดท่าระเบิดโคน เลือดเหลืองเหมือนกัน ตีหาจังหวะ กดท่าระเบิดโคลนครั้งที่ 2 เลือดแดง และ switch ฟอเรทอสลงมาต่อ combo ด้วยท่าปิดกั้นด้วยศิลา ท่านี้จะสร้าง debuff ลดพลังโจมตีคู่ต่อสู้ 1 ระดับ เมทิโอฟาเรียสต้องการจะเก็บท่าชาร์จไว้ต่อครับ จ่ายโล่สุดท้ายไป แล้ว switch ส่งนี่ครับโทริเดฟ ยาวไปครับแบบนี้ ตีสะสม energy กดท่าสุสานทรายดูด จะเป็นท่าโจมตี super effect และจะสร้าง debuff ลดพลังป้องกันคู่ต่อสู้ 1 ระดับ รับได้สบายครับ แล้วตีด้วยท่าเร็ว ฟอเรทอส KO และตัวสุดท้ายมักเกียว เจอทักทายด้วยท่าพ่นไฟ ยอมใช้โล่สุดท้ายครับ ตีสะสม energy ให้ได้เยอะๆ กดท่าระเบิดโคลนจะเป็นท่าโจมตี super effect ครับ โดน debuff ไปแล้วจะทนไหวหรือเปล่า ทนไหวครับ อาศัยจังหวะ switch แล้วกดท่า Night Shade เสร็จเลยครับพานาฟ เรียบร้อย ทำให้เมทิโอฟาเรียสเอาชนะเกมแรกขึ้นนำไปก่อน 1-0 เกม แม้จะเป็นเกมที่เมทิโอฟาเรียส lead มาได้เปรียบ แต่โปเกมอนตัวหลังของพานาฟก็แข็งแกร่งจนทำให้รูปเกมกลับมาสูสีครับ แต่ในจังหวะสุดท้ายเมทิโอฟาเรียสก็อาศัยจังหวะทีเผลอ switch กาล่าสนิโกะมากดชาร์จได้ก่อนทำให้สามารถเอาชนะเกมนี้มาได้ครับ มาครับต่อกันเกมที่ 2 lead ส่งมาเป็นกาล่าสนิโกะเจอกับยามิคาราสึเมทิโอฟาเรียสเปิด set switch ส่งยูเรเดนลงมาตีสะสม energy เป็นยามิคาราสึได้เปิดก่อนด้วยท่าจะงอยสว่าน เมทิโอฟาเรียสกดใช้โล่กันเอาไว้ ตีแล้วสวนด้วยท่าปิดกั้นด้วยศิลา จะเป็นท่าโจมตี super effect และจะสร้าง debuff ลดพลังโจมตี 1 ระดับ กดใช้โล่กันเอาไว้ โดน debuff ไปก่อน แล้วดูการไล่ Energy ครับ กดท่าจะงอยสว่านอีกครั้ง โดนไปเลือดเหลือง กดท่าปิดกั้นด้วยศิลา แต่เจอ Crash ด้วยมักเกียวครับ เอาละครับแบบนี้ โดน debuff ไปก่อน แล้วเคาน์เตอร์ด้วยกาลาสนิโกะตีสะสม energy หาจังหวะ กดท่าระเบิดโคลน ลดเลือดไป ตีฟาเมจี้ กดท่าระเบิดโคลนครั้งที่ 2 พยายามสแปมท่าลดเลือดให้ได้มากที่สุดครับ สวนได้ท่า Nightshade อัดไป และ switch ส่งอาร์มาก้าลงมาต่อมือ เจอดักด้วยท่า Nightshade ครับ โดนอัดไป แล้วเคาน์เตอร์ด้วยโทริเดฟครับ ตีสะสม energy กดท่าเอาคืน เกือบครึ่งหลอด ตีหาจังหวะ เจอท่าเอาคืนอีกครั้ง อัดไปเลือดแดง แล้วตีเก็บ energy อีก พานาฟเดินเกมส่งมักเกียวลงมากดท่าพร้อมกัน เป็นมักเกียวที่ชนะ CMP ได้ปล่อยท่าระเบิดโคลนก่อน เสียหายหนักเลยครับเมทิโอฟาเรียส โทริเดฟ KO โปเกมอนตัวถัดไปส่งกาลาซานิโกะลงมาตีฟาร์ม energy เจอท่าระเบิดโคลนทิ้งท้าย โดนไปเลือดแดง มักเกียว KO โปเกมอนตัวถัดไปรอเวลานับถอยหลัง ตัดสินใจส่งยามิคาราสึลงมา เจอดักด้วยท่า Nightshade แม้จะสามารถต้านทานท่าโจมตีประเภทผีได้ แต่ด้วยค่า status ที่บอบบางก็ไม่น่าเสี่ยงครับ ใช้โล่กันเอาไว้ แล้วไม่ยอมสวิตช์ตัวครับ ปล่อยให้ยามิคาราสึฟาร์มจนกาล่าซานิโกะ KO แบบนี้เสร็จสิครับ ดูปริมาณ Energy เหลือๆ กดท่าจะงอยสว่านครั้งที่ 1 ปลดโล่สุดท้ายไปก่อน แล้วกดท่าจะงอยสว่านครั้งที่ 2 ปิดเกมครับ เรียบร้อย ทำให้พานาฟเอาชนะเกมที่ 2 ไปได้ตามตีเสมอมาเป็น 1-1 เกม เป็นเกมที่พานาฟทำได้ดีกว่าครับ โดยเฉพาะจังหวะการตัดสินใจเลือกปล่อยชาร์จ และสวิปตัวทำได้ดีกว่าแบบชัดเจน มาครับต่อกันเกมที่ 3 lead ส่งมาเป็นยูเรเดนทั้งคู่ แบบนี้แพ้ชนะวัดกันที่ค่า status ครับ ตีสะสมเวจี้ กดท่าพร้อมกัน เป็นยูเรเดนของเมทิโอฟาเรียสที่มี status ด้านพลังโจมตีเยอะกว่าทำให้ชนะ CMP ได้ปล่อยท่าปิดกั้นด้วยศิลาก่อน แบบนี้ได้เปรียบเลยครับ เพราะทำให้ฝั่งของพานับโดน debuff ก่อนชาร์จที่ตามหลังเลยเบากว่าครับ รอดู damage ครับ นี่ครับสังเกตดูดีๆว่ามันเบากว่า ตีสะสม energy กดท่าพร้อมกัน เป็นยูเรเดนของเมทิโอฟาเรียสที่ชนะ CMP ได้ปล่อยท่าปิดกั้นด้วยศิลาก่อน โดนไปเลือดแดง รันต่อด้วยท่าปิดกั้นด้วยศิลาเหมือนกัน อัดไปเลือดเหลือง แต่เป็นเมทิโอฟาเรียสเปิดฉากก่อน swift ส่งโอนิดิวลงมา เจอเคาน์เตอร์ด้วยอาร์เมอร์กามาครับ เป็นการปะทะกันของโปเกมอนบินทั้ง 2 ตัว เป็นอาร์เมอร์กาได้เปิดก่อนด้วยท่า Air Cutter ท่านี้มีโอกาส 30% ที่จะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี 1 ระดับ โดนชาร์จไปก่อน สวนด้วยท่าจะงอยสว่าน ลดเลือดไปเหมือนกัน ตีสะสม energy กดท่าจะงอยสว่านอีกครั้ง โดนไปเลือดเหลือง ดูปริมาณ Energy ของอาร์มาก้าครับ ให้ได้เยอะๆ กดท่า Air Cutter ท่านี้มีโอกาส 30% ที่จะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี 1 ระดับ อัดไปเลือดแดง กดท่าพร้อมกัน เป็นโอนิดิวที่ชนะ CMP ได้ปล่อยท่าจะงอยสว่านก่อน เป็นการผัดกันสแปมท่าชาร์จครับ โดนไปยังทนได้ รันต่อด้วยท่า Air Cutter ท่านี้มีโอกาส 30% ที่จะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี 1 ระดับ โอนิริว KO โปเกมอนตัวถัดไปส่งชาโดกาละกะละลงมา พานาฟไม่ยอมให้ฟาร์ม energy swift ฟอเรสฮอสครับ ด้วย damage จากท่าสาดโคลนทำให้ชาโดกาละกะละอาจจะดูได้เปรียบ ทักทายก่อนด้วยท่าตะบองกระดูก พานาฟกดใช้โล่กันเอาไว้ สวนด้วยท่าสุสานทรายดูด ท่านี้จะสร้าง debuff ลดพลังป้องกันคู่ต่อสู้ 1 ระดับ โดน debuff ไป ตีแลกกัน เริ่มเจ็บครับชาโดกาละกะละ กดท่าตะบองกระดูก พานาฟกดใช้โล่สุดท้ายไป แล้ว swift ล้าง debuff ส่งยูเรเดนลงมา เจอนี่ครับท่าเร็วแมลงกัด ตีฟาร์มต่อยูเรเดน KO ตัวสุดท้ายเลือด low มากๆแล้ว เจอดักด้วยท่าสุสานทรายดูด ท่านี้จะสร้าง debuff ลดพลังป้องกันคู่ต่อสู้ 1 ระดับ ใช้โล่กันเอาไว้ แต่ไม่น่าทน damage ไหวครับ เรียบร้อย ทำให้พานาฟเอาชนะไปได้ขึ้นนำไปก่อน 1-2 เกม การตัดสินใจเลือกเปิด swift ในจังหวะเกม lead ทำให้รูปเกมของเมทิโอฟาเรียสกับตาลปัดเป็นการ swift ที่เสียเปรียบครับ จากที่น่าจะได้เปรียบตอนต้นเกม ถ้าให้เดาน่าจะคิดว่าตัวหลังของพานาฟอาจจะเป็นมักเกียว เลยใช้โอนิริวเพื่อล่อมักเกียวออกมา แล้วให้ชาโดกาลักกะละฟาร์มยาวๆครับ แต่พอพานาฟไม่ได้ใช้ทีม draft แบบที่คิดก็จบเกมไปครับสำหรับเมทิโอฟาเรียสมาครับต่อกันเกมที่ 4 lead ส่งมาเป็นกาล่าสนิโกะทั้งคู่เลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้แพ้ชนะวัดกันที่ค่า status เป็นกาลาเซนิโกะของเมทิโอฟาเรียสได้เปิดก่อนด้วยท่า Night Shade เป็นท่าโจมตี super effect ครับ แล้วไม่ใช้โล่แบบนี้โดนไปเลือดเหลือง สวนด้วยท่า Night Shade โดนไปเลือดแดง เป็นพานาฟเดินเกมสวิตช์ส่งอาร์เมก้าลงมา เมทิโอฟาเรียสยังไม่เคาน์เตอร์ ตีเกมเอนจี้ กดท่าพร้อมกัน เป็นอาร์เมก้าที่ชนะ CMP ได้ปล่อยท่า Air Cutter ก่อน เฉียดฉิวครับ เมทิโอฟาเรียสเก็บโล่ไว้ปล่อยให้กาลาเซนิโกะ KO โปเกมอนตัวถัดไปส่งคาแม็กซ์ลงมา ตีสะสมเอจี้ กดท่า Hydro Cannon ใช้โล่กันเอาไว้เลยครับพานาฟ ตีเก็บเอจี้ให้ได้เยอะๆ สวนด้วยท่า Air Cutter ท่านี้มีโอกาส 30% ที่จะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี 1 ระดับ ลดเลือดไปก่อน ตีแล้ว sweep ส่งยูเรเดอร์ลงมา เจอทักทายด้วยท่า Hydro Cannon ยิงอัดไป แล้ว sweep counter ด้วยโอนิริวครับ มาครับใครจะไล่ Energy ได้ไวกว่า กดท่าพร้อมกัน เป็นโอนิริวที่ชนะ CMP ได้ปล่อยท่าจะงอยสว่านก่อน แล้วไม่ใช้โล่แบบนี้ อัดไปเลือดแดง เจ็บจัดๆเลยครับ รันต่อด้วยท่าปิดกั้นด้วยศิลา เป็นท่าโจมตี super effect ครับ เมทิโอฟาเรียสกดใช้โล่กันเอาไว้ โดน debuff ไปก่อน ตีฟาเมจี้จะทันได้ใช้ชาร์จหรือเปล่า ไม่ทันครับยูเรเดน KO ส่งอาร์เมก้าลงมากดท่าจะงอยสว่าน สแปมไปก่อนครับ ตีเกียวเมจี้กดท่า Air Cutter แต่เจอ cast ด้วยคาแม็กครับ ท่านี้มีโอกาส 30% ที่จะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี 1 ระดับ โดนไปเลือดเหลือง ได้ buff ด้วยครับ สวนด้วยท่า Hydro Cannon พานับจ่ายโล่สุดท้ายกันเอาไว้ ตีเก็บเอจี้ให้ได้เยอะๆ กดท่า Air Cutter ท่านี้มีโอกาส 30% ที่จะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี 1 ระดับ เมทิโอฟาเรียสจ่ายโล่สุดท้ายไป กดท่า Air Cutter อีกครั้ง คาแม็กซ์ KO เหลือตัวสุดท้ายโอนิริวเลือดเยอะกว่าแถมปริมาณ Energy ก็ดูจะได้เปรียบครับ กดท่าจะงอยสว่าน แต่เจอ cast ด้วยกาล่าสนิโกะครับทำ Undercharge เพื่อให้เหลือเลือดไว้สำหรับฟาร์ม Energy ต่อ กาล่าสนิโกะ KO มาครับจังหวะสุดท้ายอาเมอร์ก้าต้องใช้ท่าเอาคืนเท่านั้นถึงจะเพียงพอสำหรับ damage ที่จะ KO โอนิริวได้ครับ แต่นี่ครับเจอท่าจะงอยสว่าน อัดไปเรียบร้อยทำให้เมทิโอฟาเรียสเอาชนะเกมที่ 4 ไปได้ตามตีเสมอมาเป็น 2-2 เกม จริงๆแล้วเหมือนจะพลาดไปในจังหวะตอนต้นเกมของกาล่าสนิโกะแต่ก็กลับมาได้ด้วยโอนิริวที่ไล่ Energy ได้ไวมากๆจนเป็นตัวทีเด็ดเลยครับ มาครับเกมสุดท้ายเกมตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์ไปรับชมกันเลยครับ ลีดส่งมาเป็นโอนิริวเจอกับยามิคาราสึโปเกมอน 2 ตัวนี้เจอกันยามิคาราสึได้เปรียบ ดูจากตัว sweep แล้วเมทิโอฟาเรียสแข็งใจสู้ต่อครับ เป็นยามิคาราสึได้เปิดก่อนได้ท่าจะงอยสว่านเมทิโอฟาเรียสกดใช้โล่กันเอาไว้ สวนด้วยท่าจะงอยสว่านเหมือนกัน พานับกดใช้โล่กันเอาไว้เช่นกัน ไม่มีใครอยากแพ้ในเกมลีดครับ กดท่าจะงอยสว่าน เมทิโอฟาเรียสจ่ายโล่สุดท้ายไป ตีสะสมเอจี้หาจังหวะ กดท่าจะงอยสว่าน ไม่ปล่อยเหมือนกันครับใช้โล่สุดท้ายกันเอาไว้ ตอนนี้โล่หมดทั้งคู่แล้วครับ แล้วกดท่าพร้อมกัน เป็นยามิคาราสึที่ชนะ CMP ได้ปล่อยท่าหลอกลวงก่อน โอนิริว KO โปเกมอนตัวถัดไปส่งกาลาสนิโกะลงมาฟาร์ม ยามิคาราสึ KO โปเกมอนตัวถัดไปของพานับ ส่งอาเมก้าลงมาตีสะสมเอจี้ เป็นกาลาสนิโกะได้เปิดก่อนในท่าไนท์เชด อัดไปเกือบครึ่งหลอด สะสมเอจี้รอจังหวะ กดท่าเอาคืน เป็นท่าโจมตี super effect ครับ โดนอัดไปเลือดแดง สวนกลับด้วยท่าไนท์เชด ยังทนไหว เมทิโอฟาเรียสเดินเกมสวิตช์ส่งชาโดกาลากะละลงมา เจอเคาน์เตอร์ด้วยยูเรเดนครับ ด้วยท่าเร็วที่เป็นท่าโจมตีประเภทพิษทำให้ทำ damage ใส่ชาโดกาลากะละไม่ได้มากเท่ากับท่าปืนกลเมล็ดพืชครับ เป็นชาโดกาลากะละได้เปิดก่อนในท่าตะบองกระดูก โดนไปเกือบครึ่งหลอด ตีสะสมเอจี้ กดท่าปมหญ้าจะเป็นท่าโจมตี super effect ครับ damage จะ KO ได้หรือเปล่า อัดไปยังทนได้ กดท่าตะบองกระดูกทิ้งท้าย ยังทนได้เหมือนกัน แล้วตีแลกกันไป แล้วเป็น double KO ครับ มาครับเหลือตัวสุดท้าย ส่งลงมากดท่า Air Cutter เสร็จเลยครับ โดนไปเรียบยังทนได้เป็นอาร์เมอร์ก้าที่โดนท่าเร็วจน KO ไปแทนครับ แบบนี้ทำให้แชมป์ Pokemon Go PVP ของทัวร์นาเมนต์ Regional Championship ที่มิลวอกีประเทศสหรัฐอเมริกาประจำฤดูกาล 2026 ได้แก่ เมทิโอฟาเรียสครับ เป็นคู่ชิงชนะเลิศที่สนุกครับ เปิดแลกไปแลกมา มีการเล่นผิดพลาดกันบ้าง แต่ก็สนุกสูสีครับ โดยในเกมสุดท้ายแพ้ชนะเรียกได้ว่าเฉือนกันไปแค่นิดเดียวเองเท่านั้น และเช่นเดิมถ้าหากใครชื่นชอบการแข่งขัน Pokemon Go PVP แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดี เจอโปเกมอนสีแตกต่างนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ